บทเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ชุดนี้ เป็นบทเรียนการสอนเกี่ยวกับ
พืชดอก
ขอให้นักเรียนทำความเข้าใจรูปแบบ และองค์ประกอบของเนื้อหา พร้อมดูตัวอย่างให้เข้าใจนะคะ
สวัสดีค่ะ เป็นการพบกันครั้งแรกของเรานะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 สิ่งมีชีวิตและกระบวนการดำรงชีวิตค่ะ เรื่องพืชดอก โดยครูตูน ชลิตาไม้เกตค่ะ จุดประสงค์ของการเรียนรู้เรื่องนี้นะคะ อย่างที่ 1 คือ เด็กๆ สามารถสังเกตและระบุส่วนประกอบของพืชดอกและโครงสร้างที่เกี่ยวข้องกับการสืบพันธุ์ของพืชดอกได้ค่ะ 2. อธิบายการสืบพันธุ์ของพืชดอก การขยายพันธุ์พืช การนำความรู้ไปใช้ประโยชน์ และอธิบายวัฏจักรชีวิตของพืชดอกบางชนิดได้ค่ะ อย่างที่เด็กๆทราบกันดีนะคะว่า ในโลกของเรามีพืชจำนวนมากมาย ทำให้นักวิทยาศาสตร์มีการจำแนกพืชออกเป็น2ประเภท เพื่อง่ายต่อการศึกษา นั่นก็คือพืชดอกและพืชไร้ดอกค่ะ แล้วพืชดอกคืออะไรคะ พืชดอกก็คือ พืชที่เมื่อมีการเติบโตเต็มวัย จะมีดอก และเป็นพืชตระกูลชั้นสูง มีอวัยวะหรือองค์ประกอบของพืชที่ครบ เช่น ลำต้น ใบ ราก ดอก ผล และมีดอกเป็นอวัยวะสำคัญที่ใช้ในการสืบพันธุ์ค่ะ ดอกเป็นส่วนประกอบของพืชใช้ในการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ เกิดจากตาดอกอยู่บริเวณปลายกิ่ง ปลายยอดของลำต้นนะคะ เด็กๆทราบไหมคะว่าในโลกของเรานี้มีดอกอะไรกันบ้าง เรามาทำความรู้จักดอกไม้ทั่วๆไปกันเลยค่ะ ดอกแรกก็คือ ดอกบัว ดอกมะเขือ เหลืองๆอันนี้ก็คือดอกดาวเรืองนะคะ ที่รวมช่อกันอยู่นี้เรียกว่าดอกโป๊ยเซียนค่ะ ดอกสีขาวๆนี้เราคงคุ้นเคยกันดี เพราะว่าเราจะมอบให้คุณแม่ในวันแม่นั่นเองนะคะ ก็คือดอกมะลิ ดอกลีลาวดี และสุดท้ายขาดไม่ได้เลยก็คือ เปรียบเสมือนราชินีของดอกไม้ นั่นก็คือดอกกุหลาบค่ะ หากเราจำแนกพืชดอกออกตามจำนวนของดอกบนก้านชูยอด จะแบ่งได้เป็น 2 ประเภท นั่นก็คือ 1. ดอกเดี่ยว ดอกเดี่ยวเป็นดอกที่มีดอกอยู่เพียงดอกเดียวบนก้านชูยอด 1 ก้านค่ะ เช่น ดอกชบา ดอกกุหลาบ ดอกมะเขือ ดอกบัว และสุดท้ายคือดอกจำปีนะคะ ส่วนประเภทที่ 2 คือดอกช่อ ดอกช่อคือดอกที่มีหลายๆดอกอยู่รวมกันบนก้านชูดอกหนึ่งก้านค่ะ ตัวอย่างเช่น ดอกมะลิ ดอกเล็บมือนาง ดอกกล้วยไม้ ดอกหางนกยูง และสุดท้ายคือดอกเข็มค่ะ เด็กเด็กทราบไหมคะว่าภายในดอกไม้สวยงามที่เราเห็นกันอยู่นั้นมีอะไรแอบซ่อนอยู่ วันนี้ครูจะอธิบายให้ฟังค่ะ ว่าภายในดอกไม้สวยงามนั้นมีองค์ประกอบอะไรบ้าง เรามาทำความรู้จักองค์ประกอบของพืชดอกกันค่ะ หลักๆเลยก็คือจะมีเกสร กลีบดอก และกลีบเลี้ยงค่ะ จากภาพนี้นะคะ เราลองมาวิเคราะห์กันดีกว่าค่ะ ว่าบริเวณไหนเป็นบริเวณของกลีบเลี้ยงค่ะ ถูกต้องค่ะ บริเวณของกลีบเลี้ยงก็คือตรงนี้นั่นเอง กลีบเลี้ยงเป็นส่วนที่อยู่นอกสุด มักมีสีเขียวคล้ายใบ จะช่วยในการห่อหุ้มดอกไว้ในขณะที่ดอกยังตูมอยู่ เพื่อป้องกันอันตรายของดอกจากแมลงนั่นเองค่ะ ส่วนบริเวณนี้คือกลีบดอกค่ะ กลีบดอกจะอยู่ถัดขึ้นมาจากกลีบเลี้ยงนะคะ มักมีสีสวย มีกลิ่นหอม ช่วยในการทำให้ดอกไม้มีความสวยงาม และยังเป็นจุดที่ล่อให้แมลงเข้ามาบินตอม เพื่อที่ทำการผสมพันธุ์ของเกสรนั่นเองค่ะ และส่วนที่ 3 ก็คือเกสร เกสรตรงนี้นะคะ ในดอกไม้จะมีด้วยกัน 2 ประเภท นั่นก็คือเกสรตัวผู้และเกสรตัวเมียค่ะ แล้วเราจะทราบยังไงคะว่าเกสรตัวผู้กับเกสรตัวเมียแตกต่างกันยังไง และทำหน้าที่อะไร วันนี้เดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟังนะคะ เกสรตัวผู้ เกสรตัวผู้จะทำหน้าที่ในการสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ นั่นก็คือละอองเรณูนั่นเองค่ะ โดยจะมีองค์ประกอบหลักก็คือก้านชูอับละอองเรณู และอับละอองเรณูค่ะ อับละอองเรณูจะมีลักษณะเป็นผงสีเหลือง ภายในอับละอองเรณูจะประกอบไปด้วยละอองเรณูก็คือเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้นั่นเองค่ะ และเกสรตัวเมีย เกสรตัวเมียจะประกอบด้วย ยอดเกสรตัวเมียซึ่งอยู่บนสุดมีลักษณะเป็นปุ่มหรือมีขน และก้านชูเกสรตัวเมียจะมีลักษณะเป็นทรงกระบอกยาวลงมานะคะ ยอดละอองเรณูค่ะ ยอดละอองเรณูนี้จะเกิดขึ้นเมื่อมีละอองเรณูตกลงมาบนยอดของเกสรตัวเมีย และจะงอกลงมาจนไปถึงบริเวณรังไข่ของเกสรตัวเมียนะคะ รังไข่จะมีลักษณะพองโตและเป็นเปราะค่ะ ด้านในก็จะ มีออวุลก็คือเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียอยู่นั่นเองค่ะ ซึ่งเกสรตัวเมียจะอยู่ชั้นในสุดและทำหน้าที่สร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียนะคะ เราก็ทราบองค์ประกอบของพืชกันแล้ว ที่มี กลีบเลี้ยง กลีบดอก และเกสร เราสามารถนำส่วนประกอบเหล่านี้มาใช้ในการจำแนกพืชออกเป็นได้อีก2ประเภทค่ะ นั่นก็คือ 1. พืชดอกสมบูรณ์หรือดอกครบส่วน พืชดอกสมบูรณ์หรือดอกครบส่วนนั้นจะต้องประกอบด้วยองค์ประกอบ4อย่างหลักๆก็คือกลีบเลี้ยง กลีบดอก เกสรตัวผู้ และเกสรตัวเมียภายในดอกไม้1ดอกนะคะ และ 2. ดอกไม่สมบูรณ์เพศหรือดอกไม่ครบส่วนค่ะ ก็คือดอกที่ขาดองค์ประกอบอย่างใดอย่างหนึ่ง ไปนะคะ นอกจากนี้หากเราใช้เกณฑ์ของเกสรตัวผู้กับเกสรตัวเมียในการจำแนกดอกไม้ จะแบ่งได้เป็นอีก2ประเภท นั่นก็คือดอกสมบูรณ์เพศ ดอกสมบูรณ์เพศหมายถึงดอกที่มีทั้งเกสรตัวผู้และเกสรตัวเมียอยู่ภายในดอกเดียวกันค่ะ อย่างเช่น ดอกชบา ดอกมะเขือ และดอกถั่วค่ะ 2. ดอกไม่สมบูรณ์เพศ ก็คือดอกที่มีเกสรตัวผู้กับเกสรตัวเมียอยู่กันคนละดอกนะคะ อย่างเช่น ดอกตำลึง ดอกฟักทอง และดอกมะละกอค่ะ เรารู้จักส่วนประกอบของพืชกันแล้วนะคะ อย่างข้างต้นที่ครูเคยได้กล่าวไว้ว่า ดอกมีหน้าที่สำคัญหลักก็คือการสืบพันธุ์ แล้วดอกจะทำหน้าที่ในการสืบพันธุ์ของพืชได้อย่างไร เรามาดูกันค่ะ ภายในดอกไม้จะมีเกสรตัวผู้และเกสรตัวเมีย ซึ่งเกสรตัวผู้จะทำหน้าที่ในการสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ และเกสรตัวเมียจะทำหน้าที่ในการสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศเมีย ก่อนที่จะเกิดการสืบพันธุ์ได้หรือการเกิดปฏิสนธินั้นได้ จะต้องมีการถ่ายละอองเรณูค่ะ การถ่ายละอองเรณูคือการที่ละอองเรณูไปตกลงบนยอดของเกสรตัวเมีย และละอองเรณูนี้จะได้รับน้ำหวานจากยอดเกสรตัวเมียหล่อเลี้ยงทำให้มีการเจริญเติบโตและสร้างหลอดละอองเรณูลงไป ยังก้านของเกสรตัวเมียจนไปถึงรังไข่นะคะ โดยการถ่ายละอองเรณูเกิดได้2ลักษณะค่ะ 1. การถ่ายละอองเรณูในดอกเดียวกัน และ 2. การถ่ายละอองเรณูแบบข้ามดอกค่ะ เมื่อมีการถ่ายละอองเรณูไปยังยอดเกสรตัวเมียแล้วนะคะ จะทำให้เกิดการปฏิสนธิค่ะ โดยลักษณะของการเกิดปฏิสนธิได้นั้น 1 จะต้องมีการถ่ายละอองเรณูจากเกสรตัวผู้ไปยังยอดของเกสรตัวเมีย หลังจากนั้นเมื่อละอองเรณู จะสร้างหลอดละอองเรณูยาวลงไปจนถึงรังไข่ของเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียนะคะ และเมื่อละอองเรณูเข้าไปยังรังไข่ของเกสรตัวเมีย จะเกิดการปฏิสนธิขึ้นภายในเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียหรือเซลล์ไข่ค่ะ ซึ่งตรงนี้จะทำให้เกิดเซลล์ใหม่และเจริญเติบโตเป็นพืชต้นใหม่ได้ค่ะ เรามาดูการเปลี่ยนแปลงของพืชดอกหลังการปฏิสนธิกันค่ะ หลังการปฏิสนธิส่วนต่างๆของพืช เช่น กลีบเลี้ยง กลีบดอก หรือเกสร จะเริ่มเหี่ยวลงและหลุดร่วงโรยไปนะคะ ส่วนรังไข่และออวุลก็จะเจริญเติบโตต่อไปค่ะ โดยส่วนของรังไข่จะเจริญเติบโตกลายเป็นผล และส่วนของออวุลจะเจริญเติบโตไปเป็นเมล็ดค่ะ ซึ่งภายในเมล็ดนี้นะคะ ก็จะมีต้นอ่อนที่พร้อมจะเติบโตเป็นต้นพืชต้นใหม่นั่นเองค่ะ ในเกสรตัวเมียหรือองค์ประกอบของพืช มีองค์ประกอบอยู่หลายอย่างมากมายเลยนะคะนักเรียน ดังนั้นเราจะรู้ไหมคะว่าแต่ละส่วนของพืชนั้นมีอะไรที่เจริญเติบโตกลายไปเป็นอะไร เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันค่ะ อย่างแรกเลยก็คือรังไข่ รังไข่นี้เจริญเติบโตไปเป็นผลของพืชค่ะ ส่วนผนังของรังไข่จะเจริญเติบโตไปเป็นเปลือก และเนื้อของผลไม้ที่เราใช้ในการรับประทานกันนะคะ ออวุลจะเจริญเติบโตไปเป็นเมล็ดค่ะ ไข่เจริญเติบโตเป็นต้นอ่อนที่อยู่ภายในเมล็ดค่ะ เยื่อหุ้มออวุลก็เจริญเติบโตเป็นเยื่อหุ้มเมล็ดค่ะ และโพลาร์นิวเคลียสก็เจริญเติบโตไปเป็นเอนโดสเปิร์มค่ะ และส่วนอื่นๆของพืชก็จะแห้งเหี่ยวและสลายตัวเองไปตามธรรมชาติค่ะ ปัจจัยที่ช่วยในการถ่ายละอองเรณูนะคะ 1 คือลมเป็นตัวช่วยพาละอองเรณูให้ไปตกยังยอดเกสรตัวเมียค่ะ จะเกิดกับพืชที่มีเกสรบางเบาและมีจำนวนมาก อย่างเช่นเหล่าดอกหญ้าเป็นต้นค่ะ 2. สัตว์ได้แก่แมลง ผึ้งผีเสื้อ นกและค้างคาวบางชนิด เป็นตัวช่วยให้เกิดการถ่ายละอองเรณูจากพืชดอกหนึ่งไปยังอีกดอกหนึ่งค่ะ เนื่องจากเมื่อเวลาที่ผึ้งไปดูดน้ำหวานจากดอกไม้หนึ่งดอกนะคะ ขาของเหล่าแมลงเนี่ยค่ะ อาจจะไปนำละอองเรณูจากเกสรตัวผู้ไปตกยังยอดของเกสรตัวเมียอีกดอกหนึ่งได้ค่ะ และน้ำอาจจะเกิดจากน้ำที่เรารดให้กับต้นไม้หรือน้ำฝนจะเป็นตัวพาละอองเรณูจากเกสรตัวผู้ตกลงยังไปยอดของเกสรตัวเมียค่ะ และสุดท้ายก็คือคนอาจจะทำการถ่ายละอองเรณูเพื่อให้เกิดพืชและการผสมพันธุ์ชนิดใหม่เกิดขึ้นได้นะคะ นอกจากนี้ ลักษณะเด่นของพืชดอกก็คือสามารถสืบพันธุ์โดยอาศัยเพศและไม่อาศัยเพศได้เช่นกันค่ะ การสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศโดยเกิดขึ้นตามธรรมชาติของพืชดอกนะคะ ก็จะมีด้วยกันหลากหลายวิธี 1. การแตกหน่อของลำต้นใต้ดิน เช่น ขมิ้น ขิง เผือก มันฝรั่ง การใช้ส่วนของรากที่เป็นหัวไปปลูกเพื่อขยายพันธุ์ เช่น กระชาย แครอท การแตกต้นใหม่จากใบ เช่นต้นคว่ำตายหงายเป็น ต้นโคมญี่ปุ่น และต้นกุหลาบหินค่ะ การใช้หน่อไปปลูกเพื่อขยายพันธุ์ เช่นกล้วย และการใช้ไหลจะเกิดขึ้นกับพืชไม้เลื้อยทั้งหลายค่ะ เช่น บัว บอน และสตรอเบอรี่ค่ะ นอกจากนี้แล้วการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศของพืชดอกจะเกิดขึ้นได้โดยอาศัยมนุษย์ นั่นก็คือวิธีที่ 1 การปักชำ การปักชำคือการนำเอาส่วนหนึ่งของพืชส่วนใดก็ได้ที่สามารถงอกเป็นรากได้ มักนิยมทำกับพืชที่ออกรากได้ง่าย เช่น ตัวอย่างนะคะ ครูจะนำกิ่งของต้นไม้ค่ะ มาทำการปักชำโดยการนำใบออกและปักลงยังดินหรือทรายที่มีความชุ่มชื้น เอียงมุม 45 องศา ในการที่เรานำใบของพืชออกนี้นะคะ เพื่อลดการคายน้ำค่ะ หลังจากนั้นรดน้ำไว้ ทิ้งไปผ่านไปสักระยะหนึ่ง จะเกิดรากใหม่และกลายเป็นต้นพืชต้นใหม่ค่ะ พืชข้อดีของการทำการปักชำนี้นะคะ คือพืชจะให้ดอกและผลเร็วกว่าการเพาะเมล็ดค่ะ วิธีที่ 2 ก็คือการตอนกิ่ง การตอนกิ่งคือการขยายพันธุ์ที่เราจะใช้กิ่งหรือว่าต้นพืชให้เกิดใหม่ โดยที่ยังคงอยู่ติดอยู่กับต้นเดิมนะคะ วิธีการก็คือเราจะควั่นกิ่งเป็นแนวขวาง2รอยค่ะ หลังจากนั้นปอกเปลือกและขูดเนื้อเยื่อหรือท่อลำเลียงน้ำลำเลียงอาหารออกนะคะ และใช้ดินพอกเอาไว้รวมถึงใช้ถุงพลาสติกในการพันและผูกไว้ให้แน่นค่ะ หลังจากนั้นผ่านไปสักระยะหนึ่งประมาณ 1 เดือน จะทำให้เกิดราก เกิดขึ้นมาตรงบริเวณนี้นะคะ แล้วเราก็สามารถที่จะตัดตรงนี้เข้าไปปลูกในดินเพื่อให้เกิดต้นพืชต้นใหม่ได้ค่ะ ข้อดีก็คือต้นพืชใหม่จะมีลักษณะที่เหมือนแม่พันธุ์ต้นเดิมทุกประการค่ะ 3 คือการติดตา การติดตาเป็นการขยายพันธุ์พืชโดยใช้ตาของพืชพันธุ์ดีไปต่อเข้ากับต้นของพืชพันธุ์พื้นเมืองนะคะ โดยเราจะกรีดต้นพืชพันธุ์พื้นเมือง ให้เป็นลักษณะของรูปตัวที หลังจากนั้นนำตาของพืชพันธุ์ดีเข้าไปติด และใช้พลาสติกในการพันไว้ค่ะ เมื่อทิ้งไว้พืชจะสร้างเนื้อเยื่อขึ้นมาประกอบ ให้ตาพันธุ์ดีติดกับตอของตาพันธุ์พื้นเมืองนะคะ ข้อดีของวิธีนี้ก็คือได้ดอกและผลเร็ว มีลักษณะดีกว่าพันธุ์เดิมค่ะ วิธีที่ 4 นะคะ คือการทาบกิ่ง การทาบกิ่งคือการนำต้นตอที่มีรากแข็งแรงแล้วค่ะ ไปเชื่อมกับต้นของกิ่งพันธุ์ดี โดยเราจะเฉือนกิ่งพันธุ์ดี และพันต้นตอให้มีขนาดเท่ากัน หลังจากนั้นเราจะทาบรอยเฉือนทั้งสองกิ่งให้ติดกัน แล้วนำพลาสติกพันเอาไว้ให้แน่นนะคะ เพื่อป้องกันน้ำ หลังจากนั้นจะทำให้เกิดเนื้อเยื่อและเกิดการประสานกันของพืช2ต้นค่ะ และเราก็จะได้พืชต้นใหม่เกิดขึ้นค่ะ ข้อดีก็คือได้ดอกและผลเร็ว มีลักษณะดีกว่าพันธุ์เดิมนะคะ วิธีที่ 5 การต่อกิ่ง การต่อกิ่งคือการนำกิ่งพันธุ์ดีมาบากปลายให้เป็นลิ่ม และเสียบลงไปในต้นตอที่แข็งแรง หุ้มรอยต่อด้วยดิน แล้วก็พันด้วยพลาสติกให้แน่น ไม่ให้น้ำเข้าไปนะคะ ทิ้งเอาไว้สักระยะ เนื้อเยื่อจะเกิดการประสานกันของต้นตอและต้น พืชพันธุ์ดีค่ะ หลังจากนั้นก็จะเกิดเป็นพืชต้นใหม่ค่ะ ข้อดีก็คือได้ดอกและผลเร็ว มีลักษณะดีกว่าพันธุ์เดิม และทนต่อดินฟ้าอากาศค่ะ 6. วิธีการโน้มกิ่ง วิธีการโน้มกิ่งเราจะนิยมใช้กับพืชไม้เลื้อยนะคะ โดยเราจะโน้มกิ่งลงมาฝังลงไปในดิน แล้วก็โผล่ของส่วนปลายเอาไว้ให้เหนือดินค่ะ เมื่อผ่านไปสักระยะ เราจะเกิดรากตรงบริเวณที่เราฝังลงไปในดิน แล้วเราก็สามารถที่จะตัดขึ้นมาปลูกเป็นต้นใหม่ได้ค่ะ ข้อดีก็คือได้ต้นใหม่เร็ว ทำง่าย มีลักษณะดีกว่าพันธุ์เดิมค่ะ เราก็ได้รู้จักพืชดอกกันไปบ้างแล้วนะคะ ทั้งส่วนประกอบของพืชดอก การจำแนกพืชดอก รวมไปถึงการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ และการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศของพืชดอกค่ะ พืชดอกเมื่อมีการเจริญเติบโตเต็มวัย จะมีดอก หลังจากการปฏิสนธิจะทำให้เกิดผล ภายในผลมีเมล็ด และภายในเมล็ดก็จะมีต้นอ่อน ซึ่งพร้อมจะกลายเป็นต้นพืชต้นใหม่ค่ะ โดยเราเรียกการเปลี่ยนแปลงนี้ว่าวัฏจักรของพืช วันนี้ครูจะยกตัวอย่างวัฏจักรของดอกทานตะวันนะคะ เด็กๆคงคุ้นเคยกันดีกับดอกทานตะวัน และคงจะไม่มีใครที่ไม่เคยเห็นเมล็ดทานตะวันนะคะ โดยภายในเมล็ดทานตะวันเม็ดเล็กๆนี้นะคะ ก็จะมีต้นอ่อนอาศัยอยู่ค่ะ เมื่อเรานำเมล็ดทานตะวันไปฝังลงในดิน จะมีรากงอกออกมาจากเมล็ดสู่ลงพื้นดินค่ะ หลังจากนั้น ลำต้น ก็จะแตกออกมาจากเมล็ด และโผล่ขึ้นยังเหนือพื้นดินค่ะ และมีการแตกเป็นใบกลายเป็นต้นอ่อน เมื่อพืชมีการเจริญเติบโตเต็มวัยนะคะ ก็จะเกิดการผสมพันธุ์และการ ปฏิสนธิมีผลและเมล็ดเกิดขึ้นค่ะ โดย ส่วนอื่นๆของพืชไม่ว่าจะเป็นกลีบเลี้ยง กลีบดอก ใบ ลำต้น ก็จะค่อยๆแห้งและร่วงโรยไปตามธรรมชาตินะคะ โดยมีผลและเมล็ดที่ทำการเจริญเติบโตแทนที่ค่ะ ซึ่งพร้อมที่จะกลายเป็นต้นพืชต้นใหม่ค่ะทำให้เป็นวัฏจักรของพืช พืชของเราก็เลยไม่สูญพันธุ์ไปจากโลกนี้ไงคะ วันนี้เราก็ได้เรียนเรื่องพืชดอกกันไปจนครบแล้ว เรามา สรุปกันดีค่ะว่าเราได้ความรู้อะไรกันไปบ้าง หากจำแนกดอกตามจำนวนดอกบนก้านชูยอดสามารถแบ่งออกเป็นได้กี่ประเภทคะ ถูกต้องค่ะ เราสามารถแบ่งได้เป็น2ประเภทก็คือ ดอกเดี่ยวและดอกช่อค่ะ ส่วนถ้าเราใช้ส่วนประกอบของพืชดอกเป็นเกณฑ์ โดยเราจะใช้ กลีบเลี้ยง กลีบดอก เกสรตัวผู้ และเกสรตัวเมีย เราจะสามารถแบ่งพืชดอกได้เป็นกี่ประเภทคะ เราจะสามารถแบ่งได้เป็น2ประเภทก็คือ ดอกครบส่วน และดอกไม่ครบส่วนค่ะ หรือถ้าเราใช้เกสรตัวผู้และเกสรตัวเมีย เป็นเกณฑ์ในการจำแนกประเภทของพืชดอก เราก็จะได้อีก2ประเภทก็คือ ดอกสมบูรณ์เพศ และดอกไม่สมบูรณ์เพศค่ะ ส่วนประกอบของพืชดอกมีอะไรบ้าง ก็คือกลีบเลี้ยง กลีบดอก เกสรตัวผู้ และเกสรตัวเมียค่ะ การสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศของพืชดอกนั้น จะต้องอาศัยการถ่ายละอองเรณู และการปฏิสนธิภายในรังไข่ค่ะ การสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศ โดยอาศัยมนุษย์ก็จะมีด้วยกัน เช่น วิธีการปักชำ ตอนกิ่ง ติดตา ทาบกิ่ง และต่อกิ่งค่ะ รวมไปถึงการโน้มกิ่งนั่นเองค่ะ หลังจากนี้เรามาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ วันนี้เราก็ได้ทำความรู้จักองค์ประกอบของพืชกันไปแล้วค่ะ หลังจากนี้เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าภาพนี้ส่วนไหนมีองค์ประกอบอะไรกันบ้างนะคะ ตำแหน่งที่1 ตรงนี้เรียกว่าอะไรคะ ถูกต้องค่ะ เราเรียกว่ายอดเกสรตัวเมียค่ะ ตำแหน่งที่2 ทำหน้าที่ในการชูยอดเกสรตัวเมีย เราเรียกมันว่า ก้านชูเกสรตัวเมียนั่นเองค่ะ 3 ท่อที่ต่อระหว่างยอดเกสรตัวเมียลงไปยังรังไข่ เราเรียกว่า หลอดละอองเรณูค่ะ 4 ตำแหน่งนี้เป็นส่วนประกอบของอะไรคะ เป็นส่วนประกอบของเกสรตัวผู้ นั่นก็คืออับละอองเรณูค่ะ และตำแหน่งนี้จะทำหน้าที่ในการชูอับละอองเรณู ซึ่งเราก็เรียกมันว่าก้านชูอับละอองเรณูนั่นเองค่ะ ตำแหน่งที่ 6 ก็คือรังไข่จะมีลักษณะเป็น กระเปาะพองโตนะคะ ตำแหน่งที่ 7 ซึ่งจะอยู่ภายในรังไข่ อันนี้เราจะเรียกมันว่าออวุลค่ะ ตำแหน่งที่ 8 ก็คือ ฐานรองดอกค่ะ ตำแหน่งที่ 9 เราทราบไหมคะว่าส่วนนี้คืออะไร ถูกต้องค่ะ ส่วนนี้คือกลีบเลี้ยง และสุดท้าย ก็คือ กลีบดอกนั่นเองค่ะ แล้วสิ่งต่อไปนี้ที่คุณครูจะพูด ให้เรามาทายกันนะคะว่าข้อใดถูกหรือข้อใดผิดค่ะ 1. ดอกสมบูรณ์เพศประกอบด้วยเกสรตัวผู้และเกสรตัวเมีย คำตอบก็คือ ถูกต้องค่ะ เพราะดอกสมบูรณ์เพศเราจะใช้เกสรตัวผู้และเกสรตัวเมีย เป็นเกณฑ์ในการจำแนกของพืชดอกนะคะ 2. การถ่ายละอองเรณูคือการที่เซลล์สืบพันธุ์เพศผู้เข้าผสมกับเซลล์สืบพันธุ์เพศเมีย ข้อนี้ถูกต้องไหมคะ ข้อนี้คือผิดค่ะ การถ่ายละอองเรณูคือการที่เซลล์สืบพันธุ์เพศผู้หรือละอองเรณูตกลงไปยังยอดของเกสรตัวเมีย เป็นไม่ได้เกิดการปฏิสนธินะคะ 3. กลีบดอก กลีบเลี้ยง และเกสรมักจะหลุดร่วงไปหลังการเกิดปฏิสนธิที่รังไข่ ถูกต้องไหมคะ ถูกต้องค่ะ 4. รังไข่จะเจริญเติบโตไปเป็นเมล็ด คำตอบข้อนี้คือ ผิดค่ะ รังไข่จะเจริญเติบโตไปเป็นผล ส่วนเมล็ดก็คือออวุลที่เจริญเติบโตไปเป็นเมล็ดนะคะ และสุดท้ายการปักชำเป็นการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศ คำตอบก็คือ ถูกต้องค่ะ การปักชำเป็นการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศ โดยอาศัยมนุษย์แทนนะคะ วันนี้นะคะก็จบลงแล้วในเรื่องพืชดอกค่ะ หวังว่านักเรียนคงจะได้ความรู้และกลับไปทบทวนเนื้อหากันนะคะ แล้วเราพบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ